ความฝันเกี่ยวกับกระต่าย หากท่านฝันเห็นกระต่ายสีขาวขนปุยน่ารัก แปลว่ามีเพศตรงข้ามมองว่าท่านเป็นคนหน้าเด็กกว่าอายุจริง หน้าตาน่ารัก ฝันเห็นกระต่ายตื่นตูม แปลว่าจะได้รับข่าวร้ายทำให้ตกใจ ฝันเห็นกระต่ายกำลังวิ่ง แปลว่าท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรู ฝันเห็นกระต่ายหลายตัววิ่ง แปลว่ามีดวงจะต้องโยกย้ายงานหรือเปลี่ยนงานใหม่ ธุรกิจการงานจะมีความราบรื่นการลงทุนดี ฝันว่ากินเนื้อกระต่าย หรือฝันว่ากินกระต่ายเนี่ย ฝันว่าฆ่ากระต่ายตายหรือกินเนื้อกระต่ายเนี่ยแปลว่าจะมีความเดือดร้อน หากฝันว่าฆ่ากระต่ายหรือกินกระต่ายเนี่ยมักจะทะเลาะกับคนรอบข้าง ทะเลาะกับแฟน อาจจะทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานได้ ฝันว่ามีกระต่ายหลงเข้ามาในสวนหลังบ้าน หรือฝันเห็นกระต่ายเข้ามาในห้องนอน แปลว่าจะได้รับมิตรภาพที่ดีอย่างเหลือล้น ฝันว่ายิงกระต่ายตาย หรือฝันว่าฆ่ากระต่ายตายนี้ แปลว่าจะมีความทุกข์ให้ระวังทะเลาะกับคนรอบข้าง ฝันเห็นกระต่ายเลขนำโชค 2 3 4 6 2 3 4 6 ค่ะ